ประกันสุขภาพนะครับจ่ายตามวงเงินนะครับอันนี้ราคาย่อมเยานะครับมี OPD ผู้ป่วยนอกด้วยนะครับจ่ายเป็นวงเงินต่อปีนะครับผมแล้วก็มีค่าล้างไตเคมีบำบัดแบบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ถ้าตลอดปีไม่มีการเคลมมีเงินคืนด้วยถ้าผมอธิบายสั้นๆคือส่วนใหญ่ไม่ว่าประกันอันไหนมีอะไรนะครับตัวนี้จะมีด้วยนะครับแต่อาจจะมีไม่ใช่ดีที่สุดนะครับเป็นแบบกลางๆหรือแบบก็มีเพื่อจะให้ได้เบิกได้ละกันนะครับ อันนี้ครับอันนี้ผมขออนุญาตอธิบายในแบบภาพรวมก่อนนะครับผมประกันตัวนี้นะครับจ่ายกรณีนอนโรงพยาบาลเป็นแบบจ่ายตามตารางที่บอกครับค่าห้องค่าผ่าตัดค่าเอ็กซเรย์ค่าพยาบาลอื่นๆอะไรเงี้ยครับผมมีตามวงเงินตั้งแต่ค่าห้องพันหนึ่งจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับจ่ายตั้งแต่บาทแรกนะครับไม่มีส่วนรับผิดชอบส่วนแรกเหมือนประกันรถคือค่า excess นั่นเองนะครับผมกรณีไม่นอนโรงพยาบาลครับมี OPD นะครับจ่ายต่อปีนะครับเป็นวงเงินเลยว่าเช่นปีละ สามพัน ห้าพัน อะไรก็แล้วแต่นะครับผมประกันอุบัติเหตุนะครับมีแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดดูในภาพถัดไปทีนึงแล้วกันนะครับผมค่ากายภาพค่าฝังเข็มไม่มีนะครับค่าวัคซีนค่าตรวจสุขภาพไม่มีนะครับผมมีส่วนหนึ่งคือในเรื่องของการฉายรังสีเคมีบำบัดสมัยนี้ส่วนใหญ่นะครับการฟอกไตครับไม่ต้องนอนนะครับผมอันนี้มีจ่ายด้วยนะครับแต่เป็นแบบจ่ายตามวงเงินไม่เหมานั่นเองนะครับเหมือนเดิมครับก็อธิบายนะครับในกรมธรรม์เลยนะครับคุยกันเป็นหัวข้อบรรทัดต่อบรรทัดนะครับผมถ้าสนใจก็ capture แล้วก็ดูรายละเอียดดูได้แล้วกันนะครับหลักๆนะครับค่าห้องสมมติห้องที่ สองพัน บาทนะครับผมถ้านอนได้สูงสุดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับผมนะถ้ากรณีอยู่นอน ไอ ซี ยู นะครับได้สองเท่าสมมุติทำห้องไว้ สองพัน บาทนะครับก็ได้ สี่พัน บาทนะครับผม อันนี้ไม่เกินเจ็ดวันนะครับกรณีที่นอน ไอ ซี ยู นะครับข้อต่อมานะครับอันนี้รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับกรณีในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนะครับดูที่หัวข้อเลยนะครับค่ายาค่าสารอาหารทางเส้นเลือดนะครับค่าอุปกรณ์เครื่องใช้นะครับผมเครื่องมือของการแพทย์นอกห้องผ่าตัดนะครับตามนี้เลยนะครับหรือถ้าเรียกเรียกเป็นภาษาประกันก็คือเรื่องของค่าเวชภัณฑ์หนึ่งนะครับผมส่วนข้อยกเว้นครับในเรื่องของเครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับอวัยวะเทียมนะครับอุปกรณ์เทียมนะครับเวชภัณฑ์คงทนนะครับผมเช่นนะครับเลนส์นะครับผมแว่นตานะครับอันนี้ก็สามารถพอสดูได้นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่จ่ายนะครับเรื่องของกรณีกายภาพบำบัดที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับผมอยู่ในวงเงินส่วนนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของรถพยาบาลฉุกเฉินก็อยู่ในวงเงินส่วนนี้นะครับค่ายากลับบ้านไม่เกินเจ็ดวันนะครับผมวงเงินไม่เกิน หนึ่งพัน บาทอันนี้ผมเคยอธิบายไว้หลายคลิปแล้วนะครับผมก็คือส่วนใหญ่เนี่ยค่ารักษาค่าค่ายากลับบ้านนะครับแต่ละอันนะครับก็คือวงเงินรวมกันแล้วเนี่ยไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับก็อยู่ในค่าพยาบาลอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติแล้วนะครับกรณีที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่ที่เกินและต้องจ่ายเพิ่มใน ในก็คือในหมวดนี้นะครับคือค่ารักษาพยาบาลอื่นๆนั่นเองนะครับหัวข้อต่อมานะครับกรณีค่าห้องค่าผ่าตัดนะครับค่าแพทย์ผ่าตัดแล้วก็ค่าหัตถการนะครับอันนี้มีร้อยละคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเช่นว่าผ่าตัดไส้ติ่งคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของวงเงินที่อยู่ในตารางนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมฝากไว้ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับค่าแพทย์วิสัญญีนะครับก็คือค่าวางยาสลบนั่นเองนะครับก็จะมีวงเงิน สามพัน ห้าพัน แล้วแต่แผนนะครับผมต่อมาในเรื่องของค่าห้องผ่าตัดนะครับก็จะมีวงเงินเหมือนกันนะครับข้อต่อมานะครับค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินขณะเป็นผู้ป่วยนอกเนื่องจากอุบัติเหตุอันนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือค่ารักษาที่เกิดจากอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เกิดเหตุนะครับอันนี้เบิกได้นะครับเช่นว่าสมมุตินะครับเกิดเกิดเหตุนะครับล้มจักรยานตอนเที่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถไปหาได้ตั้งแต่เที่ยงหนึ่งนาทีจนถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้า นาทีของอีกวันหนึ่งนะครับผมโดยที่เวลาไปหาหมอจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอจะถามว่าคุณเอ่อเหตุเหตุการณ์เกิดตอนไหนครับเราก็บอกเลยว่าเหตุการณ์เกิดเวลานี้นะครับแล้วบิลที่ออกมาเนี่ยในการค่ารักษาเนี่ยก็จะมาดูว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่นะครับถ้าไม่เกินอันนี้เบิกได้ถ้าเกินเบิกไม่ได้นะครับหัวข้อต่อมาครับค่าตรวจวินิจฉัยนะครับทางรังสีวิทยานะครับก็อันนี้ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือค่าเอ็กซเรย์นั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับภายใน สามสิบ วันก่อนและหลังเข้าโรงพยาบาลในครั้งนั้นๆนะครับสงสัยตรงไหนก็ลองพอสแล้วก็อ่านดูได้นะครับต่อมานะครับจุดเด่นนะครับของอันนี้ก็คือว่าในเรื่องของ OPD นะครับผมผู้ป่วยนอกอันนี้ก็เบิกได้นะครับได้ทั้งโรงพยาบาลนะครับสถานพยาบาลเวชกรรมหรือคลินิกก็เบิกได้นะครับจ่ายตามจริงจำนวนที่จ่ายสะสม ในรอบต่อปีสมมุติว่าในแพ็กเกจนะครับบอกว่า สี่พัน บาทนั่นหมายความว่าถ้าทั้งปีไปหาครั้งเดียว สี่พัน บาทก็คือจบวงเงินเลยนะครับถ้าไปหาครั้งละ หนึ่งพัน บาทก็ไปหาได้สี่ครั้งนะครับเท่านั้นเองนะครับผลประโยชน์ต่อมาครับกรณีเป็นผู้ป่วยนอกครับค่าล้างไตค่าเคมีบำบัดค่าฉายรังสีนะครับอันนี้นะครับก็มีวงเงินนะครับและอธิบายไว้ด้วยนะครับค่าล้างไตผ่านทางเส้นเลือดนะครับมะเร็งนะครับค่ารังสีบำบัดนะครับบำบัดรักษาโรคเนื้องอกหรือมะเร็งรายละเอียดก็ลองพอสลองอ่านดูแล้วกันนะครับข้อสุดท้ายครับคือกรณีที่เราคืนเงินก็คือทั้งปีนะครับไม่มีการเคลมเลยนะครับจะคืนเงินนะครับผมคืนเงินเมื่อไหร่ยังไงนะครับผมก็คือเงื่อนไขครับต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะครับผมแล้วก็ไม่มีการขาดอายุนะครับหรือยกเลิกระหว่างยกเลิกระหว่างปีนะครับผมถ้าถ้าถ้ามีการจ่ายประกันเป็นรายเดือนต้องจ่ายครบก่อนสามงวดนะครับผมโดยที่ตรงนี้นะครับต้องเลยเก้าสิบวันไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็บริษัทนะครับถึงจะทำเรื่องคืนเงินให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวอย่างเบี้ยประกันนะครับเพศชายเพศหญิงนะครับค่าห้องใน ช่วงที่แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็เบี้ยประกันนะครับขึ้นตามอายุนะครับอายุไหนก็ขึ้นดูตามตัวเลขได้เลยนะครับเช่นสมมุตินะครับผู้หญิงอายุสี่สิบนะครับเบี้ยประกันค่าห้องที่ สองพันสองร้อย นะครับก็อยู่ที่เบี้ยที่ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันสามร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าอายุ สี่สิบเอ็ด แล้วกลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับผมดูได้ตามนี้ครับ สามารถ pause แล้วก็ capture ดูได้นะครับ ขอสรุปในลายการ์ตูนอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมจ่ายตามตารางครับ จ่ายตามตารางนะครับผมก็มี OPD เป็นต่อปีนะครับ อุบัติเหตุเบิกได้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มีฉายรังสีนะครับผมแบบไม่เหมานะครับ มีวงเงินนั่นเองนะครับ ลอง pause แล้วก็ดูได้เลยนะครับ ถัดจากหน้านี้ไปนะครับ ผมให้ดูเป็นตัวเลือกนะครับ เป็นประกันตัวอื่นนะครับผมแบบให้ดูในลายการ์ตูนก่อน ส่วนรายละเอียดนะครับ ผมทำคลิปแยกเอาไว้ แล้วก็จะฝากลิงก์ไว้ข้างล่าง YouTube นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ผมเรียกว่าแบบตามตารางแบบสุทธิ นั่นคือจ่ายตามตารางนะครับ ผมเหมือนกับแบบนี้ที่พูดไปนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้นะครับ ไม่มี OPD ครับ ไม่มีการฉายรังสีครับ ซึ่งแน่นอนครับ ข้อเสียคือไม่มีนะครับ ข้อดีคือเบี้ยประกันประหยัดกว่า ลองพอสดูได้นะครับ แบบที่สองครับ เป็นแบบเหมาแล้วนะครับผม เป็นแบบเหมานะครับ ห้องที่ สองพัน บาทเริ่มต้นนะครับผม ก็ดูในไปดูในคลิปแยกได้นะครับ อันนี้นะครับมี OPD ต่อครั้งนะครับผม แต่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับผม ไม่มีเรื่องของค่าฉายรังสีไคเคมีบำบัดครับ เดี๋ยวผมฝากไว้ในคลิป YouTube ข้างล่างนะครับ แบบตัวเลือกที่สามครับ แบบเหมาครับ วงเงินปานกลางนะครับ ก็คือเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับ เริ่มต้นที่ครั้งละ ห้าแสน บาทนะครับผม ปีละไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะครับ อันนี้นะครับไม่มี OPD นะครับผม มีอุบัติเหตุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็มีเคมีบำบัดด้วยนะครับ ไม่ต้องนอนนะครับ แต่อันนี้เป็นแบบไม่เหมาคือจ่ายตามวงเงินนั่นเองนะครับผม ถ้าอธิบายง่ายนะครับ ตั้งแต่แบบที่ผมเสนอมา แล้วก็แบบให้เลือกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ยคือแนะนำว่าเลือกแบบใดแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวสุดท้ายครับ เป็นแบบเสริมได้กับทุกๆอันนะครับผม สำหรับคนที่มีประกันสุขภาพอยู่แล้วนะครับ มีสวัสดิการอยู่แล้วนะครับ อยากจะทำเบี้ยประกันเสริมนะครับ โดยที่เบี้ยประกันเนี่ยหลักพันเองนะครับผม อันนี้นะครับ มีค่าห้องเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเลยนะครับ เหมาจ่ายครั้งละ สองแสน นะครับ มีค่า excess excess นะครับ คล้ายๆประกันรถนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น บาท นั่นหมายความว่า คือเขาต้องการทำให้เบี้ยประกันเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ เบี้ยประกันส่วนใหญ่จะเป็นหลักพันนะครับ ห้าหกพัน นะครับผม เพื่อจะได้ไปเสริมกับประกันเดิมที่ทำอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมฝากคลิปไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผม YouTube นะครับ ก็สามารถคลิกเลือกได้แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับนะครับผม คนที่คิดว่าคิดว่าเราไม่ป่วยนะครับ ทำเผื่อไว้แล้วกันนะครับ OPD ก็อยากมีนะครับ เคมีบำบัดก็โอเคนะครับ เราไม่รู้ว่าเราคิดว่าเราไม่มีประสบการณ์อะไรมากมาย คิดว่าเราทำเผื่อไว้แล้วกัน เพราะว่าเบี้ยประกันนะครับ ก็ไม่แพงด้วยนะครับผม สามารถเบิก OPD ได้ แล้วก็ถ้าไม่เคลมก็มีเงินคืนด้วยนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็ติดต่อตัวแทนที่เขาส่งลิงก์นี้ให้คุณแล้วกันนะครับผม หรือถ้ายังไงแล้วนะครับ ถ้าไม่มีตัวแทนดูแลนะครับผมก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมฝากลิงก์เอาไว้นะครับ ฝากชื่อไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีทีมงานนะครับ โทรหรือว่า คุยไลน์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ คือเนื่องจากประกันสุขภาพนะครับ อยากจะให้เวลาตัดสินใจทำเนี่ยอยากจะให้ทำกับตัวแทนนะครับผมมากกว่าทำกับระบบระบบอื่นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดเหตุจริงๆเนี่ยเราต้องโทรไปถามแล้วต้องระบุตัวตนหรือการโทรไปหาพนักงานแล้วต้องเปลี่ยนคนแล้วต้องมาเล่าใหม่นะครับมันคงไม่สนุกหากตอนนั้นเรากำลังเข้าโรงพยาบาลอยู่ หรือต้องมีการฉุกเฉินปรึกษาเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับผมแนะนำให้ทำกับตัวแทนนะครับจะดีที่สุดนะครับกรณีเรื่องของประกันสุขภาพนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับเก็บสุขภาพสำเร็จนะครับผมช่วยคนอื่นเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็สร้างคนอื่นเก็บเงินสำเร็จด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ